ภาพมาครับ ศิริราชครับ
ครับผมก็เห็นเป็นเหมือนฟิล์มเอ็กซเรย์ของตัวของกระดูกต้นขาครับแล้วก็เหมือนจะมีโรคอะไรบางอย่างที่ไปอยู่ในกระดูกตรงนั้นครับผม
คำตอบ คือ
osteosarcoma ครับ
คิดว่ามั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
คือคิดว่าเป็นเนื้องอกกระดูกครับผมแต่ชนิดไหนเนี่ยคิดว่าก็แบบไม่ได้มั่นใจมากขนาดนั้นครับ
และนี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง โอเคเยี่ยมยอดมากครับเยี่ยมยอดมากเอาภาพขึ้นมาครับเป็นยังไงอธิบายจากภาพหน่อยฮะ
ตัวเนื้องอกกระดูกอะครับผม
ครับ
มันมักจะเหมือนกับว่าเป็นเจริญเติบโตขึ้นมาตัวกระดูกอะครับผมก็คือจริงๆก็พูดง่ายๆก็คือเป็นมะเร็งกระดูกนั่นแหละครับผม
แต่เป็นชนิดที่เรียกว่า
เป็นชนิด osteosarcoma ครับ
ก๊อฟโอมรู้ไหม
ผมว่าจะตอบเหมือนกันครับแต่ว่าลังเลไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นตัวชนิดนี้ไหม
ครับ
ครับผม
พี่หมอฮะ
น้องตอบได้ถูกแล้วครับ เห็นเอ็กซเรย์เป็นเอ็กซเรย์เข่านะครับ จะเห็นว่ามี clue แรกก็คือเขาคนไข้ยังอายุน้อยนะครับ จะเห็นว่ามีแผ่นการเจริญเติบโตอยู่ที่เป็นเส้นดำๆอยู่เนี่ยครับ เรียกว่าแผ่นการเจริญเติบโต แสดงว่าอันนี้ยังเป็นในเด็กอยู่ มะเร็งเนี้ยเกิดในเด็ก 2 เป็นมะเร็งชนิดร้ายแรงนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่ามันมีการทำลายของกระดูก คือเหมือนเป็นลักษณะเหมือนมอดแทะโดนแทะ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 กันไป มันทำให้เหมือนเป็นกระดูกเห็นเป็นดำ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 แหว่งแหว่ง แล้วก็มันเป็น osteosarcoma เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเขาเรียกมันมีการสร้าง osteoid matrix ก็คือเห็นเป็นปุยๆขาวๆอยู่ข้างในเนี่ยครับ ก็เรียกว่า osteoid matrix
เยี่ยมยอดครับนั่นก็หมายความว่าทีมศิริราชได้ไป1คะแนน เอาละ อีก2ทีมนะครับจุฬาและมสวต้องตามให้ทันนะครับ และนี่คือข้อที่2ครับ ภาพมาครับมสวครับมสวครับ ปั๊บเร็วมาก
จากภาพเนี่ยมันจะเป็นภาพ ตัวเอ็กซเรย์ของตัวกระดูกคอครับอยู่ที่บริเวณเป็นถ่ายแบบ anteroposterior ก็คือถ่ายจากด้านหน้าไปด้านหลังคือจากภาพเนี่ยคือผมเห็นเหมือนตรงกระดูกคอส่วนบนน่ะมันมีความผิดปกติ
เพราะฉะนั้นคำตอบคือ
cervical spondylolisthesis ครับ
มั่นใจเน้นๆมากเลยนะและนี่เป็นคำตอบที่ ผิดครับ น่าเสียดายนะฮะเพราะฉะนั้นมสวไม่มีสิทธิ์ตอบข้อนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ให้กับจุฬาและศิริราช ภาพมาครับ จุฬาครับ
ผมเห็นความผิดปกติอยู่ที่กระดูกต้นคอส่วนบนนะครับผมเห็นว่า มีเรื่องของคิดว่าอาจจะมีตรงกระดูกหักตรงบางส่วน
เพราะฉะนั้นคำตอบของโอมคือ
Hangman Fracture ครับ
ถ้าถูกได้1คะแนนถ้าผิดสิทธิ์นี้ตกไปอยู่ในมือของศิริราชเลยนะครับ และนี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เยี่ยมยอดมากฮะ
ก็คือกระดูกต้นคอชิ้นที่2นะครับผมตรงรอยต่อระหว่างเหมือนแท่งข้างหน้าที่เรียกว่า vertebral body กับตรงข้างหลังมันเหมือนมีรอยหักผ่านเฉียงจาก บนขวาเฉียงมาล่างซ้ายครับผมก็เลยคิดว่ามีเรื่องของ hangman fracture
ขอชมก่อนเลยดีกว่า คือเก่งมากๆนะนี่คือข้อนี้จัดว่าเป็นข้อที่แอบคิดว่ายากเหมือนกันนะ
ครับ
คือถ้าเราดูจากเอ็กซเรย์เนี่ยอย่างแรกที่มันเห็นชัดเจนนี่คือคอมันตรงมาก คือถ้าเราจับคนไข้ส่วนใหญ่เอ็กซเรย์เนี่ยมันจะมีความโค้งอยู่ น้องก็สังเกตเห็นที่ตรงระดับที่2เนี่ยมันมีรอยหัก การที่มันได้ชื่อ hangman fracture เพราะว่ามันในสมัยก่อนเวลาเราแขวนคอเนี่ย ก็คนก็มีการเงยคอไปแล้วมันกระแทกไอ้กระโหลกศีรษะกระแทกลงมาเนี่ยแล้วมันก็เกิดรอยหักตรงนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราพบบ่อยก็คือในอุบัติเหตุรถยนต์ชนเนี่ยคือสมมติเรานั่งเนี่ยแล้วเราชนเปรี้ยงเข้าไปเนี่ยแล้วมันคอเงยไปข้างหลัง ก็จะเกิดรอยหักแบบนี้ แล้วก็ทำให้คนไข้ได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วไม่ได้เสียชีวิตนะฮะสามารถที่รักษาได้นะครับ
ครับเพราะฉะนั้น